อัปเดตสต็อก Isuzu mu-X กันเลยนะคะ 3.0 Navi ขับ 2 ปี 2018 นะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 619,000 บาทนะคะล็อตนี้มีให้เลือกประมาณ 30 กว่าคันกันเลยทีเดียวนะคะ ลูกค้าใครที่มองหารถครอบครัวห้ามพลาดกันเลยนะคะ ออปชั่นจัดให้เต็มๆนะคะคุณลูกค้าสำหรับคันนี้นะ ราคาถือว่าดีมากๆเลยนะคะ สนใจคันไหนเดี๋ยวเราไปดูคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ FC ทุกท่านเลยนะคะสำหรับวันนี้มาพบกับพิงเพชรยนต์นะคะ พิงอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สุวินทวงศ์46 สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 ของเราศูนย์รวมรถมือ 2 ย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะจะมาอัปเดตสต็อกนะคะ ในส่วนของ Isuzu mu-X นะคะ ตอนนี้มีให้เลือกอยู่ประมาณ 10 กว่าคันเลยนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 619,000 บาทนะคะ ผ่อนอยู่ประมาณ 11,000นะคะ เป็นเครื่อง 3,000 ตัวท็อปขับ 2 มาให้นะคะ ใครที่อยากได้รถครอบครัวราคาถูกๆ 600,000 ต้นๆนะคะ คลิปนี้ห้ามพลาดเลย สนใจคันไหนโทรสอบถามรายละเอียดกันเข้ามาได้เลย 082-704-3253 เบอร์พิง add ไลน์ได้นะคะ เดี๋ยวพีจะอัปเดตสต็อกให้กับคุณลูกค้าได้ดูเลย เริ่มแข่คันแรกเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu mu-X 1 3.0 Navi ขับ 2 ปี 2018 นะคะ ราคาถือว่าดีมากๆนะคะ 619,000 บาทนะคะ ได้ตัว ก่อนเป็นโฉม minor change มาให้กระจังหน้าของเขาจะได้เป็นแบบโครเมียมมาให้เลยนะคะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มีไฟตัดหมอกมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยสำหรับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ๆ ยังไม่ได้ปรับสภาพหรือเก็บรายละเอียดในส่วนของตัวรถเลยนะคะ คันนี้ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์มาให้นะคะแม็กแท้เดิมจากโรงงานมาให้เรียบร้อยเลยสำหรับคันนี้นะแม็กตัวนี้นะคะ คุณลูกค้าแม็กขอบ 18 มาให้ นะคะ คุณลูกค้าส่วนตัวยางเดี๋ยวเราเช็คให้นะคะ ให้ทางศูนย์ไทยพัฒน์เช็คให้ ไฟเลี้ยวแบบ LED มาให้มือจับแบบโครเมียมมาให้อีกด้วยนะคะ ภายในกันบ้าง ระบบออโต้ในส่วนของคนขับมาให้เรียบร้อยพวงมาลัย multifunction หน้าจอ touchscreen แอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้นะคะ เบาะหนังสีดำเบาะหนังสีเบจพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานตัวนี้ได้เบาะปรับไฟฟ้ามีมาให้ปุ่ม push start มีมาให้ครบเลยนะคะสำหรับตัวนี้ได้เป็นตัวท็อปมาให้กับคุณลูกค้า ตัวนี้เขามีจอกลางมาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะสำหรับตัวนี้กดปุ่มกลางนะคะเขามีจอกลางมาให้พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน ติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยสามารถพับเบาะขึ้นแบบนี้ได้ หรือลูกค้าจะเอาเบาะแบบเรียบๆแบบนี้ก็ได้เลยพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานสำหรับคันนี้นะ 619,000 บาทนะคะเครดิตดีสามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ มาดูคันต่อไปเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu mu-X นะคะ 9 3สำหรับคันนี้นะคะ Isuzu mu X นะคะ 3.0 Navi ขับ 2 ปี 2018 นะคะ 639,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้ราคาสูงกว่าคันนี้อยู่ประมาณ 20,000 นะคะ แต่ได้ปีเดียวกันรุ่นเดียวกันเลยนะคะ กระจังหน้าได้เป็นแบบโครเมียม มาให้ไฟหน้าโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับไฟตัดหมอกทั้งสองข้าง คันนี้ได้เป็นสีบรอนซ์สวยๆมาให้แบบนี้เลย เป็นรถที่เพิ่งเข้ามาใหม่เช่นเดียวกัน ยังไม่ได้ปรับสภาพการใช้งานเดี๋ยวการเก็บงานหรือรายละเอียดภายในหรือภายนอกเราเก็บงานให้กับคุณลูกค้าแน่นอนนะคะ มือจับตัวนี้ได้เป็นแบบโครเมียมมาให้ เช่นเดียวกันภายในพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน ได้เบาะปรับไฟฟ้ามาให้กับคุณลูกค้าอีกด้วยนะคะ หน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้ตัดด้วยลวดลายไม้สวยงามมาให้กับคุณลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของผู้โดยสารสามารถพับเบาะเรียบแบบนี้ได้ แล้วก็ด้านหลังสามารถทำเบาะแบบนี้ได้แล้วแต่ตัวนี้เขามีจอกลางหรือติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยโครงสร้างคมสันตัวรถของเขาเดิมๆแน่นอนนะคะ ตัวรถให้ 274 รายการวารันตีหลังการขายมีให้อยู่ 30 วันให้กับคุณลูกค้าเลย ชุดไฟท้ายตัวนี้แบบ LED มาให้อีกด้วยนะคะ มีไฟทับทิมสีแดงมุกอยู่ตรงด้านล่างไฟเบรกดวงที่ 3 ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆ มาให้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ที่เก็บสัมภาระคันนี้สามารถพับเบาะนอนได้ลูกค้าดึงแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ เอาพับ เบาะนอนแบบนี้ได้ ตัวนี้เขาติดแอร์รอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยนะคะ Isuzu mu X 3.0 Navi ขับ 2 ปี 2018 นะคะ 639,000 บาทเครดิตดีลูกค้าจับไปเลยฟรีดาวน์นะคะสำหรับคันนี้นะ มาดูอีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu mu X 3.0 Navi ขับ 2 ปี 2018 เช่นเดียวกันนะคะ 639,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ 639,000 บาท ภายในเบาะหนังสีเบจนี่เขาติดจอกลางมาให้นะคะ สามารถพับเบาะนอนแบบนี้ได้ พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ สต็อกนี้เข้ามาทั้งหมดอยู่ประมาณ 10 กว่าคันเกือบเกือบ 20 คันเลย ราคาเริ่มต้นจะอยู่ที่ 619,000 บาท แต่ตัวนี้สภาพหรือเบาะหรือตัวต่างๆ คือถือว่าดีนะคะ คุณลูกค้าบางคันก็มีการใช้งานวิ่งไม่มาเยอะบ้าง แล้วแต่บางคันที่ลูกค้าเลือกพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหน้าจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้มาให้เบาะหนังสีเบจพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานเบาะปรับไฟฟ้าในส่วนคนขับมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยเลยตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่มาให้นะคะ รับประกันในส่วนของเรื่องตัวรถไม่มีการชนหนักพลิกคว่ำไม่มีนะคะ ตัดขอบด้วยโครเมียมสวยๆมาให้แบบนี้เลย นะคะสำหรับคันนี้นะติดฟิล์มรอบคันตัดขอบด้วยโครเมียมมาให้เรียบร้อยนะคะสำหรับคันนี้ Isuzu mu X 3.0 Navi ขับ 2 ปี 2018 นะคะ กับราคาอยู่ที่ 639,000 บาท เครดิตดีลูกค้าสามารถจัดยอดฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ แล้วก็เราจะมี mu-X อีกหนึ่งคันเลยนะคะ mu-X ข้างในก็จะมีอีกนะคะ ตัวนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ Isuzu mu-X 3.0 Navi ขับ 2 ปี 2018 เช่นเดียวกันนะคะ คันนี้ 619,000 นะคะ 619,000 นะคะ รถคือถือว่าสวยมากๆนะคะ คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพ ยังไม่ได้ปรับสภาพนี่สามารถพับเบาะขึ้น แบบนี้ได้ นะคะ ออปชั่นของเขาจัดให้เต็มๆแน่นอนนะคะ ปีเดียวกันรุ่นเดียวกันแตกต่างที่ราคานะคะ แล้วก็เลขไมล์ให้ด้วยนะคะสำหรับคันนี้นะ คอนโซลด้านหน้าจะเป็นสีดำตัดด้วยลวดลายไม้สวยงาม พื้นที่กว้างขวางน่าใช้งานนะคะ แต่เบาะคนขับอะเดี๋ยวเรามีการเปลี่ยนให้หรือเก็บงานให้ นะคะ ตัวน็อตไม่เคยขยับออกจากที่เลย สำหรับคันนี้นะ แล้วก็ตัวนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะสำหรับคันนี้ก็ปีเดียวกัน Isuzu mu-X 3.0 Navi ขับ 2 ปี 2018 นะคะ 639,000 บาทนะคะ 639,000 บาท ติดแอร์รอบคันเช่นเดียวกัน แต่ตัวนี้ครับพับเบาะด้านหลังให้ทำให้มีพื้นที่กว้างขวางน่าใช้งาน นะคะสำหรับคันนี้นะ ในส่วนของเบาะด้านหน้าลูกค้าจะบางคนจะถามว่าคุณพิงค์จะเปลี่ยนให้ผมไหม เปลี่ยนให้แน่นอนหุ้มเบาะให้ใหม่ปรับสภาพทุกอย่างให้ใหม่แน่นอน แถมประกันเครื่องเกียร์ให้กับคุณลูกค้าอีก1ปีเลย แต่พวกนี้จะเป็นพวกรถหน่วยงานนะคะ เลขไมล์เขาจะเยอะ นะคะ เลขไมล์เขาจะเยอะนะคะสำหรับคันนี้เลขไมล์อยู่ประมาณ120,000 230,000ประมาณนี้เลย นะคะ ที่สามารถพับเบาะลงได้แล้วก็มีช่องใส่ของตรงนี้มีมาให้กับคุณลูกค้าครบๆเลยนะคะ Isuzu mu-X 3.0 Navi ขับ 2 ปี 2018 นะคะ 639,000 นะคะสำหรับคันนี้นะ แล้วก็มีคันหนึ่งตัวนี้ที่อยู่ด้านในสุดที่รอปรับสภาพ ตัวรถอยู่นะคะสำหรับคันนี้ Isuzu mu-X 3.0 Navi ขับ 2 ปี 2018 เช่นเดียวกันอ่ะตัวนี้ล็อก 639,000 ตัวนี้รอปรับสภาพอยู่ นะคะ ตัวนี้ทะเบียนนี้เลยรอปรับสภาพอยู่นะคะ ใครที่มองหา MU-X ไว้ใช้งานนะคะ คุณลูกค้าที่บริษัทเพชรยนต์มีให้เลือกถือว่าเยอะมากๆนะคะล็อตนี้มีเข้ามาอยู่ประมาณ 10 กว่าคันกันเลยทีเดียวนะคะ Fortuner ของเราก็มีแต่คันนี้ติดจองไปแล้วหลุดจอง เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวพิงมารีวิวให้นะคะสำหรับคันนี้ 779,000 อ่ะ 779,000สำหรับ Fortuner 2.4 ขับ 2 นะคะสำหรับคันนี้นะ มาต่อกันเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็น Isuzu mu-X 3.0 ขับ 2 นะคะ ปี 2018 นะคะสำหรับคันนี้ปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ 639,000 บาท พวกนี้จะเป็นรถที่พร้อมขายนะคะ ได้เบาะปรับไฟฟ้ามีมาให้กับคุณลูกค้ามือจับแบบโครเมียมมาให้เรียบร้อยติดจอกลางมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยสามารถพับเบาะได้นะคะ ตรงเนี้ย เปรียบกับเขาเรียกว่าปรับสภาพทุกอย่างเรียบร้อยหมดเลย นะคะสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ พิงแนะนำเป็นคันนี้อีกหนึ่งคันเลยนะคะรถที่ปรับสภาพหรือพร้อมขาย ก็จะมารีวิวให้ดูนะคะนี่ ออปชั่นจัดให้เต็มๆแน่นอนนะคะ ติดแอร์หลังมาให้กับคุณลูกค้าครบชุดแบบนี้เลยนะคะ 639,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ จะเป็นสต็อกในส่วนของรถทั้ง Fortuner แล้วก็ m ิ X นะคะ ตัวนี้ m ิ X เขาปรับราคาลงมาด้วย นะคะสำหรับคันนี้นะ Isuzu mu X 3.0 Navi ขับ 4 ปี 2020 นะคะสำหรับคันนี้นะ 829,000 บาทนะคะ ได้เป็นตัว ขับ 4 มาให้ แล้วก็ตัวนี้เขาได้ชุดแต่งรอบคันมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อยหมดเลยนะคะล้อแม็กลมดำสวยๆมาให้แบบนี้เลย นะคะสำหรับคันนี้แล้วก็ Fortuner ของเราก็มีนะคะ Fortuner โฉมหน้าแชมป์หน้ายักษ์มีให้เลือกหมดเลย นะคะ แล้วก็คันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่เลย สำหรับคันนี้นะ Isuzu mu X 3.0 Navi ขับ 2 ปี 2018 นะคะ 639,000 บาทนะคะสำหรับคันนี้นะ นี่ ตัวนี้ รถข้ามใหม่ยังไม่ได้ปรับสภาพ รอปรับสภาพอยู่ เบาะทุกอย่างเปลี่ยนให้กับคุณลูกค้าทุกอย่างเลย นะคะ รถสวยรถเดิมแน่นอนรับประกัน นะคะ มีจอกลางมาให้กับคุณลูกค้าเรียบร้อย ออปชั่น ฟังก์ชันครบเครื่องจัดให้เต็มๆเลยนะคะ คุณลูกค้าสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ พิงอยากให้ลองเข้ามาดูที่บริษัทเพชรยนต์ดูนะคะ สาขาสุวินทวงศ์ 46 ตัวนี้ตัวโฉมใหม่นะคะ พิงเคยลงในส่วนของคลิปช็อตเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครสนใจโฉมนี้ ตัวนี้ หรือน่าจะเป็น 1.9 Elegant Ultimate หรือว่า Elegant นี่แหละ แต่ได้โฉมใหม่นะคะ ราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ 900,000 กว่าบาท แต่ได้ตัวโฉมใหม่แล้วก็ตัวนี้ได้ไม่น้อยไป นะคะสำหรับใครที่มองหารถครอบครัวไว้ใช้งานนะคะ ที่บริษัทเพชรยนต์มีให้เลือกถือว่าเยอะมากๆนะคะ อยากให้ลูกค้ามารับมาชมกันได้เลยนะคะ ที่สุวินทวงศ์ 46 สำนักงานใหญ่สาขาที่ 3 ของเรา ศูนย์รวมรถมือ 2 ย่านที่ใหญ่ที่สุดในย่านสุวินทวงศ์นี้เลย นะคะ เข้ามาดูคลิปพิงแล้วนะคะ กดไลค์กดแชร์กันด้วย นะคะ แล้วคลิปต่อไปพิงจะพาคุณลูกค้ามาอัปเดตรถคันไหนนะคะ ก็ขอให้คุณลูกค้าติดตามด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ